รวมเมนูขายดี แต่ว่าไม่ค่อยซ้ำกับเจ้าอื่น มาตามคำเรียกร้องแล้วล่ะค่ะ วันนี้รวมมาให้ถึง สี่ เมนูเลย ถ้าเกิดว่าใครนึกไม่ออกว่าจะทำอะไรขายดี ต้องดูให้จบอย่ากดข้ามนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ และวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำบะจ่างถ้วยค่ะ ซึ่งสูตรนี้นะคะ เรามีส่วนผสมพิเศษที่ช่วยให้หมูสามชั้นที่ใส่ลงไปในบะจ่างเนี่ยหอมอร่อยมากกว่าสูตรทั่วไป ที่สำคัญถ้าเกิดว่าทำตามนี้นะข้าวเหนียวที่อยู่ในบะจ่างจะไม่เละนะคะ ยังเป็นเม็ดๆสวยๆหอมๆนุ่มๆรับรองเลยว่าไม่ว่าทำทานหรือทำขายติดใจอย่างแน่นอนค่ะ
เราจะมาแช่ข้าวเหนียวกันก่อนเลยนะครับ อันนี้คือข้าวเหนียวเสร็จแล้วให้เราทำการใส่น้ำลงไปครับ ซาวน้ำครับ เอาให้ข้าวเหนียวจมน้ำทุกเมล็ดเลยนะครับ แล้วเราก็ทำการแช่ข้าวเหนียวไปอย่างนี้จนกว่าจะครบเวลาที่เราต้องการได้เลยนะครับ แล้วเราก็มาทำการแช่เห็ดหอมกันต่อเลยนะครับสำหรับตัวเห็ดหอมนะครับ ก่อนที่เราจะนำมาแช่นะครับ ให้เรานำไปล้างน้ำก่อนนะ เพื่อเป็นการไล่สิ่งสกปรกและก็ฝุ่นที่ติดกับตัวเห็ดหอมนะครับ ให้เราทำการแช่กุ้งก่อนนะครับนำกุ้งไปล้างน้ำเปล่าเสร็จแล้วก็เอามาแช่น้ำเปล่าอีกรอบหนึ่งครับ ต่อไปเราก็จะทำการต้มถั่วลิสงกันเลยนะครับ สำหรับการต้มถั่วลิสงนะครับ ก็ต้มให้นานหน่อยนะครับ ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ ใช้ไฟแรงต้มนะครับ ระหว่างที่เรากำลังต้มถั่วลิสงอยู่นะครับ ทีนี้เราจะทำการหมักหมูนี้ก่อนเลยนะครับ ให้เราใส่น้ำตาลทรายครับ ผงพะโล้ ซอสฝาเขียว แล้วก็เบกกิ้งโซดาครับ เพิ่มความนิ่มให้ตัวหมูสามชั้นของเรานะครับ ตามด้วยน้ำแช่เห็ดหอมครับ ทีนี้เราก็ขยำให้เข้ากันได้เลยครับ ให้เราขยำไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนกว่าน้ำจะซึมเข้าในตัวหมูให้หมดเลยนะครับ ทีนี้เราก็ทำการหมักทิ้งไว้เป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ เราก็จะมาโขลกกระเทียมรอกันเลยนะครับ และนี่ก็คือหน้าตากระเทียมโขลกของเรานะครับ ต่อไปเราก็มาหั่นกุนเชียงรอไปก่อนเลยครับ วิธีการหั่นก็แล้วแต่เลยครับ เพื่อนๆจะหั่นเป็นแว่นๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้เราจะหั่นเป็นแนวยาวให้ดูนะครับ พอหั่นเสร็จแล้วเราก็พักไว้ก่อนครับ และเราก็จะได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคั่วเห็ดหอมรอกันก่อนเลยนะครับ อันนี้คือเห็ดหอมของเราที่เราทำการแช่น้ำไว้นะครับ เสร็จแล้วก็มาคั่วให้หอมเลยนะครับ ตักขึ้นมาพักได้เลยนะครับ และนี่ก็คือตัวเห็ดหอมของเรานะครับ เสร็จแล้วก็ให้เรานำไปพักไว้ก่อนได้เลยครับ ต่อไปเราจะมาทำการทอดกุนเชียงกันนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะทอดกุนเชียงเป็นแบบทอดน้ำนะครับ ใส่น้ำลงไปในกระทะนะครับ ใส่ตัวกุนเชียงที่เราหั่นไว้เมื่อกี้ครับให้เราเคี่ยวไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ จนกว่าน้ำในกระทะของเราจะหมดนะครับ พอกุนเชียงของเราสุกเรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้ก็ให้เราทำการปิดแก๊สครับ อันนี้ก็คือถั่วลิสงต้มของเรานะครับ พอเราต้มจนได้ครบเวลาที่เราต้องการเรียบร้อยแล้ว ให้เราเทใส่กระชอนแล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้คือหมูสามชั้นที่เราหมักไว้จนครบเวลาที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการคั่วก็คือไม่ต้องใส่น้ำลงไปในกระทะครับ แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆเลยครับ จนกว่าหมูของเราจะสุกทุกชิ้นเลยนะครับ หลังจากที่เราคั่วหมูจนสุกทุกชิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ให้เราทำการพักไว้ก่อนครับต่อไปเราจะมานึ่งข้าวเหนียวกันเลยนะครับอันนี้คือข้าวเหนียวของเราที่เราแช่น้ำไว้แล้วก็ไปล้างมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการนึ่งนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนมีหวดนึ่งข้าวเหนียวก็สามารถนึ่งในหวดได้นะครับหรือถ้าเกิดไม่มีมีแต่รังถึงก็สามารถนึ่งแบบเราได้นะครับวิธีการก็คือให้เราตั้งน้ำไว้ก่อนเสร็จแล้วให้เรานำผ้าขาวบางมาครับไปชุบน้ำก่อนนะครับแล้วก็บิดให้หมาดๆเนาะเอามาเทใส่รังถึงได้เลยครับเกลี่ยๆครับแล้วก็แหวกรูตรงกลางนิดนึงนะครับคล้ายๆโดนัทเนาะมันจะได้สุกทั่วถึงนะครับพอได้มาประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ให้เรานำมุมครับทั้งสี่มุมนะครับมาปิดตัวข้าวเหนียวไว้ครับน้ำเดือดๆอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็เอาตัวข้าวเหนียวของเรามานึ่งไว้บนนี้ได้เลยครับสำหรับการนึ่งข้าวเหนียวในรอบนี้เราจะใช้ระยะเวลาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะครับ ทีนี้เราจะมาผัดตัวน้ำบะจ่างกันเลยนะครับอันดับแรกครับใส่น้ำมันลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ ผัดกระเทียมให้หอมก่อนนะครับ พอกระเทียมของเราเริ่มหอมเรียบร้อยแล้วทีนี้ให้เราใส่กุ้งแห้งครับที่เราไปแช่น้ำไว้ตอนต้นนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับใส่ถั่วลิสงต้มครับ น้ำตาลทรายครับน้ำมันหอย ผงพะโล้ พริกไทยป่น ตามด้วยซอสฝาเขียวครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยนะครับ พอทุกอย่างเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ให้เราทำการใส่น้ำแช่เห็ดหอมครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรอให้ตัวน้ำตัวนี้ของเราเดือดสักพักหนึ่งนะครับ พอตัวน้ำของเราเริ่มเดือดเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ให้เราทำการใส่ข้าวเหนียวที่เรานึ่งไว้เมื่อกี้ครับ ให้เข้ากันกับตัวน้ำได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลุกเคล้าข้าวกับตัวน้ำบะจ่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราทำการปิดแก๊สได้เลยครับเดี๋ยวทีนี้เราไปดูวิธีการประกอบร่างกันเลยครับอันดับแรกครับให้เพื่อนๆหาถ้วยประมาณนี้มานะครับเสร็จแล้วให้เราใส่ตัวไข่แดงเค็มผ่าครึ่งลงไปนะครับวางไว้ตรงกลางนะนำเห็ดหอมมานะครับมาตกแต่งนิดนึงนะครับ บางออกมาให้เป็นลักษณะดาวอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็นำมาวางไว้ตรงด้านใต้ครับประมาณนี้นะครับไข่แดงจะอยู่นี้นะครับแล้วก็ตัวเห็ดหอมเราคว่ำลงนะครับเสร็จแล้วให้เรานำสามชั้นขึ้นมาชิ้นหนึ่งครับมาวางประกบครับแล้วก็นำกุนเชียงครับหนึ่งชิ้นมาวางไว้ตรงนี้ครับ กุ้งแห้ง หนึ่งถึงสอง ตัวแล้วแต่ชอบเลยนะครับมาวางเพิ่มสีสันตรงนี้นิดนึงครับเม็ดแปะก๊วยนะครับ สามสี่ เม็ดนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จัดวางครับ จัดไปประมาณนี้นะครับกดกดลงนิดนึงให้เรานำถ้วยครับวันนี้เราใช้เป็นถ้วย อาร์ สอง นะครับเสร็จแล้วเราก็มาประกบครับแล้วก็วางทับลงไปครับ มันก็จะหล่นลงไปอย่างนี้เลยนะครับและบะจ่างของเราจะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาครับ
อีซอสตัวเนี้ยอร่อยมาก หอมมันข้น คือชอบมากเลยนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำกุ้งถังมินิมอลค่ะ
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับกดไลค์เชฟแว่นด้วยนะพอน้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับทีนี้เราก็จะนำข้าวโพดของเราไปนึ่งครับนึ่งให้สุกเลยนะครับและทีนี้นะครับเราก็จะมาลวกปลาหมึกกันครับสำหรับการลวกปลาหมึกนะครับเราไม่ต้องลวกให้สุกมากนะครับเราจะลวกแค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอครับและต่อไปเราก็จะลวกกุ้งกันครับเหมือนกันนะครับเราจะลวกแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอครับต่อไปเรามาลวกหอยแมงภู่กันเลยนะครับ แล้วก็ตักขึ้นไปพักไว้ก่อนนะครับต่อไปเรามาผัดซอสกันเลยนะครับอันดับแรกให้เราใส่น้ำมันลงไปนะครับใส่ไม่ต้องเยอะครับประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับเสร็จแล้วเปิดแก๊สครับ เอาให้หอมได้เลยนะครับ น้ำพริกเผาครับผัดให้เข้ากันก่อนนะครับ ปรุงรสชาติด้วยน้ำปลา น้ำตาลทรายผงปรุงรสครับซอสหอยนางรมผงปาปริก้าแล้วก็เนยสดครับตามด้วยผงชูรสครับผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับแล้วทีนี้ใส่นมข้นจืดลงไปครับ พอเราคลุกเคล้าเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็จะใส่ตัวปลาหมึกครับ กุ้งลวกครับ หอยแมงภู่ คลุกเคล้าเข้ากันก่อนนะครับ เสร็จแล้วตามด้วยข้าวโพดที่เรานึ่งไว้ครับโรยหน้าด้วยออริกาโน่นะครับทีนี้เราก็ปิดแก๊สได้เลยครับแต่ที่เพื่อนๆเห็นนะครับอันนี้คือตัวซอสที่เราทำขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับที่เราทำขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเราจะไปราดในตัวกุ้งถังครับอัตราส่วนนะครับใช้ปริมาณเท่ากันครับแต่ว่าเราจะเพิ่มน้ำลงไปอีกนิดนึงครับเพราะว่าจะทำให้ตัวซอสของเรามีแบบคลุกคลิกคลุกคลิกนิดหน่อยครับแล้วจะเป็นการเพิ่มรสชาติอร่อยให้กับตัวกุ้งถังของเราด้วยครับ
เพื่อนๆจะใส่กุ้งกี่ตัวก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆจะขายในราคาเท่าไหร่นะคะ อันนี้เราอยากจะให้มันเข้มข้นเนาะเราก็เลยจะราดซอสลงไปเพิ่มอย่างนี้ค่ะ สูตรนี้คิดมาให้แล้วนะคะว่ามันจะสามารถเอาใส่ถ้วยได้เพราะว่าแคะออกมาแล้วมันไม่เสียรูปนะมันยังคงตัวอยู่นะคะห่อหมกถ้วยค่ะ
เรามาทำพริกแกงกันเลยนะครับเราก็จะใส่ข่าลงไปครับรากผักชีผิวมะกรูดตะไคร้ขมิ้นแล้วก็พริกไทยเม็ดที่เราทำการบุไว้เมื่อกี้ครับปิดฝาครับ พอเราปั่นเครื่องเทศจนละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเปลี่ยนโถครับเราจะใช้เป็นโถใหญ่ตัวนี้นะครับและเราก็จะใส่พริกแห้งเม็ดใหญ่หรือพริกหัวเรือลงไปนะครับตามด้วยพริกจินดาแดงแห้งครับกะปิเกลือและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือเครื่องเทศที่เราปั่นครับ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมครับพร้อมกับหอมแดงครับก็จะปั่นให้เข้ากันได้เลยครับ เราจะนำเนื้อปลามาใส่ครับตามด้วยพริกแกงที่เราปั่นนะครับระหว่างนี้ให้คุณนักเรียนผสมตัวแป้งสาลีอเนกประสงค์เข้ากับตัวหัวกะทิได้เลยนะครับที่เราต้องผสมก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่ผสมเนี่ยเดี๋ยวตัวแป้งมันจะไปเกาะกันเป็นก้อนครับพอเราผสมแป้งจนได้ลักษณะประมาณนี้แล้วนะครับต่อไปเราจะมาปั่นตัวพริกแกงกับตัวเนื้อปลาให้เข้ากันนะครับ ปั่นแล้วก็เกลี่ยลงไปข้างล่างได้เลยครับและเราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปนะครับก็จะมีผงปรุงรสครับน้ำตาลทรายไข่ไก่ใส่ลงไปได้เลยนะครับตามด้วยแป้งที่เราผสมกับกะทิไว้ครับ ปั่นส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวเนื้อห่อหมกครับต่อไปเราก็จะมาตักผักที่เราลวกไว้ใส่ถ้วยนะครับเสร็จแล้วก็ตักตัวห่อหมกที่เราทำไว้ตักใส่ถ้วยอย่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ระหว่างนี้นะครับให้เพื่อนๆตั้งน้ำรอได้เลยครับเราจะนำถ้วยห่อหมกมาวางไว้ในรังถึงนะครับเราจะนึ่งด้วยไฟกลางค่อนอ่อนครับเป็นระยะเวลาประมาณ สิบถึงสิบสอง นาทีนะครับให้เราตักตัวกะทิมาราดวงข้างบนครับ ใบมะกรูดครับตามด้วยพริกมันแดงนะครับก็จะนึ่งต่อประมาณสองนาทีครับแต่ว่าการนึ่งรอบนี้นะครับเราจะเผยอฝาออกนิดนึงครับ ตัวห่อหมกขึ้นไปพักไว้ก่อนนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับห่อหมกถ้วยของเราครับ
อันนี้แบบพิเศษเลยนะ แซลมอนจุกๆแน่นๆเลยนะคะ ซูชิถ้วยค่ะ
วันนี้นะครับเราจะใช้เป็นข้าวญี่ปุ่นนะครับจำนวนหนึ่งกิโลกรัมครับเตรียมน้ำมาครับแล้วก็เอาข้าวญี่ปุ่นที่เราเตรียมไว้นะครับเอาลงไปแช่ในน้ำครับแล้วก็ทำการขัดครับวิธีการขัดก็คือถูๆอย่างนี้เลยก็ได้นะครับไม่ต้องกลัวว่าข้าวมันจะแตกเม็ดนะครับเพราะว่ามันเป็นลักษณะป้อมๆอยู่แล้วครับไม่ได้เรียวยาวเหมือนข้าวไทยนะครับล้างไปจนกว่าน้ำมันจะเริ่มใสนะครับ น่าจะประมาณสัก สามถึงสี่ น้ำนะครับ หลังจากที่เราล้างข้าวมาแล้วนะครับสี่รอบนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็ทำการแช่ข้าวครับเอาน้ำแช่ท่วมข้าวเลยนะครับแช่ข้าวจนครบเวลาที่เราต้องการแล้วนะครับ พักไว้ให้สะเด็ดน้ำสักแป๊บหนึ่งนะครับหุงตามอัตราส่วนที่เขาบอกข้างถุงเลยนะครับอันนี้คือน้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับใส่ลงไปได้เลยครับเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่ข้าวเราสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ
พอเราได้ข้าวมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาปรุงนะคะ โดยที่เราจะใส่ เป็นน้ำปรุงรสข้าวซูชิแบบสำเร็จรูปแบบนี้นะคะ
ข้าวหนึ่งกิโลใช้น้ำปรุงรสข้าวซูชินะครับหนึ่งร้อยกรัมครับ
ข้าวหนึ่งกิโลคือข้าวน้ำหนักของข้าวก่อนหุงนะ
ใช่ใช่เทราดลงไปเลยครับคนให้เข้ากันเลยนะครับ
อ่า พอเราใส่ข้าวไปแล้วสักครึ่งหนึ่งนะคะ เราก็จะมาตกแต่งนะคะ ให้ดูน่ารับประทานมากขึ้น โดยที่ถ้วยนี้นะคะ เราจะใช้เป็นปูอัดนะคะ ท็อปปิ้งด้านบนกันเลยนะคะ ใส่แซลมอนลงไปนะคะ อันนี้เราจะใส่สลับกันระหว่างแซลมอนแล้วก็ยำสาหร่ายค่ะ ถ้าเกิดจะทำสำเร็จขายเนี่ยจะต้องมีทั้งอะไรที่ต้นทุนถูก เช่นปูอัดอย่างนี้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาอย่างอื่นไปแซมด้วยก็ได้นะ อะไรที่มันต้นทุนไม่แรงมากนะคะ
อย่างเช่นพวกแฮม
ทำเป็นยำโบโลน่าอะไรพวกนี้ก็ได้นะ ก็คือไอ้คำว่ายำเนี่ยคือเอามายองเนสนะคะมาคลุกแบบคล้ายๆอย่างเงี้ยนะ เออเอาแฮมเอาโบโลน่ามาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็โรยไข่กุ้งไปแค่นิดเดียวเนาะ แล้วก็ใส่กับมายองเนสนะคะ แล้วก็เอามาโปะหน้าแบบนี้นะ มันก็จะดูน่ารับประทานนะคะ